มีด่าน
ด่าน
ตรวจตาของตำรวจเนาะ
ครับ ด่านตำรวจ ด่านตำรวจตรวจคนเข้าเมือง จราจรพี่น้องเอ้ย จราจร ไปกันต่อครับ เพิ่นมาตรวจเฮาครับเมื่อกี้นะ
เพิ่นสิตรวจขากลับเพิ่นว่า
อ๋อ
แต่สะออนปลา
ตลาดริมทางครับพี่น้อง
กิโลเท่าไหร่
ปลาใหญ่ขนาดไหม
กิโลละแสน
ใช่
ปลาเพียโล 70
ปลาเพีย 70
แล้วปลาถุงน้อยดีๆ นี่
อันนั้นว่าโล 35
โล 35,000 กีบ อันนี้ปลาสะแงงหน่อยเนาะ
ปลาสะแงงโล 50
เอาบ่หัวหน้าจักถุงหนึ่งบ่
เอาสวยเด้ ปลานี่แซ่บ
ที่นี่บ่ได้กินบ่น่ะ
เอาไปโรงแรมแล้วปิ้งสู่กินพี่น้องเอ้ย
เอาไปปิ้ง เอาปลานี่แหละ
ปลาเพี้ยนครับพี่น้อง
เอาไปจุ่มไป
ขอเบิ่งซะก่อน ขอเบิ่งซะก่อน อันนี้ก็ปลาวะนี่
แม่น
ปลาพี่น้องครับ ปลาเต็มเลยใน
เฮ็ดหยัง เห็ดปวกวะ
เอาตัวนี้ได้บ่ ตัวใหญ่ตัวนี้บ่มีเนาะ โอ้ เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกวะนี่ฮะ
เห็ดไม้วิก
เห็ดไม้วิกเนาะ เห็ดยูคา เห็ดยูคาพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศตลาดริมทางครับพี่น้อง บ้านหินเหิบ พามาเลาะเบิ่งบรรยากาศนะ ทางไปเมืองเฟือง
อยากได้อันเดียว
ปลาบ่ครับใน
ปลาเพีย ปลาไหล
เบิ่งกล้องนะครับนี่ เบิ่งกล้องนะครับ สาวขายปลาบ้านหยังครับนี่
อันนี้เป็นบ้านคอนผูก
บ้านคอนผูก
แม่น
เบิ่งนะครับ เบิ่งกล้อง หนึ่ง สอง สาม นี่สาวขายปลาครับพี่น้อง หลายขนาดปลาก็ได้
อันนั้นปลาบู
ปลาบูบ่นี่
แม่น ปลาลาด ปลาป้า
ผักนี่ก็มีครับพี่น้อง คักใช่ไหม คักนะครับ บรรยากาศก็ได้
ปลาเพี้ยปลาในแล้วก็มีปลาลาดครับปลาลาดปลาบูก็มีครับปลาบู
เอ๊ะครับปลาบูมีเลย
ปลาบูทุกคนครับ
ปลา
สาวที่เสิร์ฟขายปลาที่ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ
อยู่น้ำไหนน้ำอยู่นี่หรอ
แม่นค่ะ
น้ำยังอันนี้
อันนี้ปลาไหลมองวะนี่ฮะปูพุ่นน่ะ
ซอยค่อยเด้อตัวหนึงเด้อ
ปลากดปลาพี่อ่ะหลายครับ
ปลาเพียปลา
ปลาเพี้ยแล้วหลายครับ
เป็นถัง
กดปลาใน
ปลาในที่นี่เนาะ
ปลาในก็มีซื้อซอยค่อยตัวหนึงเด้อปลากดก็ได้
ไปเจ้าซื้อสร้อยไปเจ้าก็ซื้อ
ซอยค่อยได้เจ้าอ่ะซื้อครบมาทุกงานได้เรียกมาไม่ค่อยแน่
สอนปลาปลา